สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอน ค่ำๆนะคะ ประมาณบ่าย 3 โมงกับ4 โมงนะคะมาพบกับแนวทางฮานอยของแอดนะคะฮานอยวันนี้ตัวเด่นแอดได้ 792617 นะคะ 792617 วิ่งรูด 1 กับ 7 ฟัน 1 นะคะ วิ่งรูด 1 กับ 7 ฟัน 1จะวินในตารางของแอดก็จะมี 6991 6116 7227 9119 9229 7997 7667 แล้วก็ 1221 นะคะ เบิ้ลก็จะมี 77 99 88 นะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะก็จะมี 6996 6116 แล้วก็ 7227 แล้วก็ 9119 นะคะ ใครอยากได้ 3 ตัวบ้าง เดี๋ยวแอดจับ 3 ตัวให้นะคะ 3 ตัวก็จะมี 7 9 6 7 9 1 นะคะ 791 916 อันนี้ชัดไหมทุกคน เป็นเลข 9 นะนี่เลข 9 <laughs> จะเบอร์ไหน แล้วก็ 7 9 6 7 7 9 6 7 6 9 1 6 7 6 1เนาะ7 6 1นะคะ7 6 1 แล้วก็6 9 2 6 1 2มีตัวไหนอีกบ้าง 792 792 792 617 แล้วก็มี217 217 217 นะคะ 217 มีตัวไหนบ้าง 921 921 921 เอาหรือยัง แต่แอดให้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมันจะเยอะเนาะ <laughs> ทุกคนก็เลือกเล่นเอานะคะ ลองจับวินดูเองก็ได้นะคะทุกคน โอเค อ่ะ โอเค โชคดีกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวแอดจะ ว่างๆ เดี๋ยวแอดจะลองลง อะไรนะ ดาวโจนส์ให้นะคะทุกคน โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ